มานี่มานี่มานี่ รักกันทำไงลูกรักกันอะ รักกันแม่ครับรักกันรักกันรักกัน รักกัน
F
เจ็บอะไรลูกแม่ไม่ได้ทำอะไรเลย เจ็บอะไรล่ะครับแม่ไม่ได้ทำอะไรหนูเลยโอ้ หนูแอบกอดแม่ทำไมว้าย
F
เจ็บแม่ก็ตายดิลูก ว้ายเดี๋ยวแม่ตายทำอย่างนั้นไม่ได้ไม่รักแม่เหรอ รักแม่ไหม รักแม่ต้องกอดแม่ มาจุ๊บแก้มแม่ก่อนรักแม่ไหม อ่ะจุ๊บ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  จุ๊บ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 ก่อนจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนจุ๊บกันก่อนเป็นลูก แม่ต้องรักแม่ เป็นลูกแม่ต้องรักแม่โอ้ อืม